ดึง สวัสดีนะแม่
สบายดีป้าลุง
เฮ็ดอิหยังอยู่น่ะ
น้องสีสิมาเพียยาง เห็นมักเต้นยางนำกันดอ น้องสีบัดนี้ น้องสีเขาว่านั่นนี่แบบ
เป็นตาซังปากเด้
เอ้า ก็เขายังน้อยนะ อย่าเว้าหลาย ดึงไป ฉันเขาบ่ให้เพิ่นเล่นนำได้สอ
บักหลาเฮ็ดหยังนะบักหลา
หลาเพียยางอยู่
บักนันตะพนสิไปเล่นกับไผล่ะ
เล่นกับบักสอน บักสอนแล้วก็บักบอล
บักบอลคือบ่เห็นอยู่วะ บักบอลไปหา
มันไปขี่อยู่
แม่มันสิมาเล่นนำมึงเหรอ บักสรพล ยามค่ำแหละ มันเฮ็ดเวียกได้ บักบอลน่ะ
เล่นมันแล้วเวียกมันก็มาเล่นนำเฮา คันมันบ่มาเล่นนำเฮา เฮาก็บ่เล่นนำมัน
มันสิไปเล่นนำไผซั่น
เฮาก็เล่นกับบักสอน เฮาก็เล่นผู้เดียว
แต่ผู้เดียวก็ได้บ่เล่นหมากยางน่ะ
ได้
ผูกใช่ไหมบ่ เอาเฮ็ดไวๆ หน่อยติล่ะ
เจ็บ
เฮ็ดเท่านี้ก็เจ็บ
เจ็บแฮง
เอาสีเขียวนำหน่อยติ
สีเขียวบ่มักนะ
กูมักสีเขียว
คันมันบ่เล่นนำเฮา เฮาก็บ่เล่นนำมันเนาะ
แม่น
คันมันบ่เล่นนำเฮามื้อนี้ มื้อหน้าเฮาก็บ่เล่นนำมัน
เฮาก็เมือเนาะ
เมือ ก็บ่เว้านำมัน
ทำแล้วยังนี่
บ่ เอายาวๆ
พอยัง อันนี้นะ นะ บักหล่ากินข้าวกับหยังบักหล่า
ข้าวโรยเกลือ
โอ้ แซ่บบ่ข้าวโรยเกลือ บักหล่ามักกินข้าวโรยเกลือบ่ มื้ออื่นเอื้อยสิโรยให้อีกเด้อ
โดย
ฟ้าวกินแล้วฟ้าวใหญ่
ฟ้าว เกลือเฮาสิไปเล่นกับบักสอน
ฟ้าวใหญ่
บักบอล
ฟ้าวใหญ่แล้วก็ฟ้าวตายไวๆ <laughs> ใหญ่สิตายแล้วยังเอายางคล้องคอ ไปหาเล่นยางเปล่านะ
เฮาสิไปสู่บักบอลกับบักสอนแล้วนะต้นยาง
มันสิเล่นนำบ่ล่ะบักบอลนะ ไปข่าวว่ามันเวียกงานหลายกระดอกกระเดือ มันสิมีเวลาไปเล่นยางนำเจ้าบ่
เล่น บ่เล่นเฮาก็ เฮาสิบอกพ่อบอกแม่เฮาไปหลอกมัน
ป้ามันสิย้านผี มีแต่ผีนั่นแหละย้านมัน
บอล บักบอล
What?
มึงเชื่อมึงกูเยอะ
เรื่องหยัง
มึงลูกมึงเป็นเด็กน้อยมึงกู มึงเป็นผู้ใหญ่
อย่างนี้ไป
มักเต้นยาง ถ้ามึงบ่เล่นกูมึง
เฮ็ดหยังมัน
บีบไข่มัน
ว่าอย่าไปเฮ็ด บ่ลูกมันแฮ่งกะย้อน
ถ้ามันบ่เล่นนำเฮา เฮาก็เสียอย่างดีดไข่มัน
บ่ลูกมันแฮ่งย้อน อย่าไปเฮ็ดมันหลาย โอ้ย กินเป็นตาแซ่บเนาะ กินปลาข้าวใบเกลือเนาะ เกลือเค็มหรือเกลือหวาน
เกลือหวาน หวานด้วย
คือว่าบ่อนว่ามีแกงไก่อยู่ คือบ่กินแกงไก่
มันบ่มัก
มักกินข้าวกับเกลือ เลี้ยงง่ายเนาะ
ไก่เฮาบ่มักกินต้ม
มากินได้จ้ะ มากินดิบบ่
เฮาไปกินในโลกมันโลด
ไปแย่งบักบอดกินอีกแล้ว
มันหลายอย่างเฮา
จุถอดหัวไปพ้อกันแล้วจุเฮ็ดอะไรจุ ตื่นกันอยู่
มันแล้วตื่นเฮา เฮาก็ย้านมันนะ
ไปไปไป ป้าไปกินน้ำ แล้วยัง
จ้ะ
โอเค
ระเบิดจะพูดเลย มาสอนบักบอล โอชมกัน โอชมกัน
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ก็โอ้กันอีก สองคนจับ
หนึ่ง สอง สาม
ยามันน่าชนะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายวัสกุลสุคนเจ้าค่ะ
สบายดี
อมรากากีราชนีแห่งท้องทุ่งสวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวี มีตุ๊กตาบายสุดท้าย มีอะไรจะแดกเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับอมรากากีราชนีแห่งท้องทุ่งนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้เฮามีรายการอัน สิมาเล่นย้อนยุคใหม่พี่น้อง เต้นยางนั่นเองเจ้าค่ะ เต้นเชือกยางนะเจ้าค่ะ
มึงเว้าให้คือเด็กน้อยแน่ เด็กน้อยได้เล่นนั่น
อีเฒ่าก็เล่นได้
ว่าเป็นน่ารัก
กระเทยก็เล่นได้เจ้าค่ะ
กาเสียวก็ได้นะคะน้อยจะมาเล่นจะเป็นอย่างก็มักอำมาลา โอ้ยบ่แม่น
เอาไปเอามาเสียฉันปัญญาอ่อน ฉันบ้าบ่พ่อบอกให้ฉันปัญญาอ่อนพ่อ
อ่ะไปเร็วๆๆ ไปเร็วๆ มันสิค่ำ
พวกนางแพ้เจ้าค่ะ นางต้องจับให้ฉันเต้นนะเจ้าค่ะพี่น้อง
ห้ามซูนนะ แอว อีแอวก็ห้ามซูนนะ เออ เทิบ เทิบ เทิบมา เทิบมาอีก อีไหนก่อน อียอน
ยอนก่อน
คนยอนก่อนนะคะ ห้ามซูนนะ อย่ามาลา ไปเต้นทางกูมา
เออ ทางนี้ก็ได้
อีหยังมานี่ สะโพกก่อน สะโพกก่อน
สะโพกก่อน ฮอดบักได้บ่ให้ซูนน่ะ
แอว
ขี้แห่รถเป็นหยังแหละแต่มึง
โอ้ย ขี้แห่ก็บ่ไหวแหละ คือซูนเลยเนาะ มันเอวพอแล้ว
แอว
เห็นป้าแวบแวบ
เลี้ยงได้บ่สู
เลี้ยงโกงมันเถอะ เดี๋ยวนี้มันก็สิบ่
มึงต้องอยู่ซื่อๆ บ่ให้ได้ค่ะ
พี่น้อง บ่ให้เอียงมันสิเต้นได้
บ่ให้ลำเอียง บ่เอายีออกนะ เอามาล่าใต้
พี่น้อง หาแต่มุกแนวเจ็บๆ ให้นางพี่น้อง โอ้ย
ลูกไวๆ หมู่ก็อยากเล่น
บอกสิบอกสู่พี่น้องฟังก่อน
อีกแล้ว
หาแต่มุกแนวเจ็บๆ ให้นางพี่น้อง โอ้ย
สิเจ็บอีหยังนี่นะ
เอาสมมุติพอแล้วก็มาหาแนวเจ็บแนวปวดอีก
หม่องเต้นก็มีแต่หญ้าธรรมชาติ
ไปเต้นก่อน
กะนะอันนั้นมันลักษณะสันติลูก อีนี่ติดบางแอวนะ มึงจื่อไว้
ที่แม่บะ แม่ กู จับ
โอ้ย สูบ่ขวบ
ไอ้จะได้แล้ว
ย้อน ย้อน
ย้อนเด้อ ห้ามโกงจ้ะนะ
ไม่โกง
จะสิเล่นไก่ๆ เอา
อีหยัง
โกงเกวนเกวน
บ่เอา โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เพราะว่าหมู่โกงเจ้าของเต้น
มันโกงฉัน มันโกงฉันเนาะ เพิ่นยกแงะขึ้นแล้วนี่
เธอเข้ามาแน่บ่เห็นหยังมาล่าน่ะ
เอาเลยดีแล้ว ห้ามโกงนะ
เจ้าของเต้นบ่ได้
ห้ามโกงนะ นั่น ฉันได้เลย
มึงยืนเที่ยงๆ มันค่อยสูง
แอวหรือมักเอิกนั่นน่ะ มึงเอามักแอวหรือมึงเอามักเอิก
เอิกฉันอยู่พี่
มึงอย่าโกงกูติล่ะ
เอิกเขาอยู่พี่ เอ้า
ห้ามโกงนะ
ไม่โกง
นะ มึงอย่าโกงกูติล่ะ
เขาไม่จะโกงเพิ่นนี่นะ
อย่าโกงนะ
เพิ่นเต้นบ่ขวามเอง
นิ่งๆ เสือก
ในที่สุดข้าก็ได้เต้น
พี่น้อง ผู้ใดก็บ่ผ่าน
นี่ มึงเบิ่งกูนี่ กูสิผ่าน
อ่ะเบิ่ง บักนาตะพูน กลัวมากินก็หยุดแล้ว
เกือบ
บัดคนย้อน
บัดย้อน
แล่นตรงๆ
ๆ ก็ตรงแล้วไงเนี่ย
ยืนตรงๆ เออ
ฮะ สูงคือสูงแท้
เอ้า กู 170
กูใส่ส้นยองเต้นกันยังได้นะนี่
เอาโลด เอาโลด โอ้ย
เลิศ
เลิศค่ะ
บ้างอันนี้ซูนได้บ่
ซูนได้
ว่าสูก็เจ็บแอวแท้
นมด้วยค่ะ
บางอันนี้ก็ซูนได้บ่เฮ้ย
ซูนได้อันนี้นะ
โอ้ยสู
ได้
กูสิบ่เอาเปรียบผู้เฒ่าบ่สู
เอาโลด
มีฮอดบางอย่างบางยื้อบ่
เออ
สบาย สูจับเบิดมือโลด ระวังมาดีดตา
ปะคูเด้อ เอาปะคูเด้อ เอา จ้างมันก็บ่ได้
สูอย่าปล่อยสายตากันเลย มันโกงมาจาก
อ้า นี่หู โกงนั่นเลยเนาะ
ไผยื้อเมื่อกี้นี่
ไผได้ยื้อ
เฒ่ายื้อ เออ
เฒ่าซื่อแล้วยังพอหาโกงเด็กน้อย
มันโกงฉันก่อน
ก็ให้กันน่ะ
เธอต้องแก้แค้นแม่น
เออ
ให้กันเลยดิ
เออ ดีดตากูดิ มึงแกล้งกูเด้อ บักคำบอนน่ะ
เอาอะไรได้ เต้นอะไรได้
หมากหัว
หัว นี่จุกมึงอยู่ใส่
จุกเฮ็ดนั่นนี่เอาก็ได้ปะ
เอาโลดแล้ว มึงจะเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดโลด แต่มึงกลัว
ย่วงเอาก็ได้เนาะ
เออ แต่มึงอย่าถีบหน้ากู
หมากยืดแล้วก็หมากเย่ง
ลูกกูจะทันปะ
พี่น้องจำได้ปะคะ เล่นหมากเต้นยาง
อย่าโดดนะ
บ่ ไม่ได้โดด
บ่ได้
เอ้า ยังบ่ทันได้ซูนสามเทื่อพุ่น
เอ้า
เออ ยังสู้เอาอยู่นี่บ่จัก
เอ้า มันสิอยู่นี่หยังเนาะ
แนบอยู่นะ
เออ เอา
เอามือจับบ่ได้บ่
บ่แล้วโอ้ย
ตีลังกา
เออ
บ่เคยเห็นบ่
เคย กูเชื่อมาจับ จับแล้วเต้นเอานั่นนี่ก็ได้
บ่ได้ บ่ได้จับ เอาตีนเกี่ยเอาได้
หมากเย่งพูดจะเต้น
โอ้ย นี่สูมันอยู่ในไส คือว่ากูยื้อกระเทย
เอาไปจับ ไปจับ อย่ามาลาไปนี่
กูฆ่าอียื้อเด้อ
ฉันต้องเต้นให้มันข้ามอีกเหรอ
เออ
ข้ามแล้วเหรอ แอวแล้วเหรอ เธอจะข้ามแอวเนาะ
อย่ามาลาฆ่าอีแอว ขึ้นมองมันสูงๆ แน่นี่ เออ
โอ้ย อย่าโกงมาหลาย
สิโกงหยัง
ให้กันนักไข่มันน่ะ
ว้าว
มาเล่นน้ำไข่นะ
มาชวนข่อยแน่
โอ้ย
มันความได้สู่อีช่วงบ่
เออ อีนม อีนม อีนม
อันนี้สู้ได้
ได้
มันหนีออก อีไหล
ไปไหนคะ
เอาไปลงกลางที่ผู้หญิง
ไปแม่เฮ้ย มาเล่น
ฉันไม่ได้บ้าคือโตเฮ้ย
จะก้าวเขาเล่นนำกันอยู่เลยเฮ้ย ไปอยู่โรงเรียนน่ะ โตเต้นเก่งๆ ว้าย สู้นั่นโกงกันและ ว้าย มันหลุดมือฉัน
เดี๋ยวนะ จะเชื่อเฮ้ย
เอาตายแล้ว จะซ้ำอยู่บ่
สาม มันบ่ได้ซูนกัน มันซูนมันก็ตาย
เนี่ยซูนแล้วก็ตาย
เออ คันซูนนั้น คันบ่ซูนน่ะสามเทื่อ โอ้โห มันเริ่มแล้ว มันเริ่มขาจ่องเขาแล้ว
อันนี้นะจ๊ะ
หัว
ซูนได้
เอามือนี่นะ
บ่แล้ว เต้นคือกูนะ
บาด พี่น้อง
ให้เต้นโดยบ่ได้ใส่หยังประกอบหยังเลย
เอาสิใส่
มึงก็เวี่ยง
กูยังบ่ได้ใส่
มึงก็เวี่ยงได้ มือเวี่ยงได้ มือ
บ่
ลงข้างล่าง
บ่ยื้อผู้ บ่ บักยื้อยื้อ
นั่นนี่ก็มันบ่ได้
บ่เอาตีลังกาเอานี่เด้
บ่แม่นหมากนี้ตีลังกาเนาะ
ตีได้
เออ บ่ได้
หมากยื้อพุ่น
เอา ตีนโยบใส่รถมันก็ได้
น้ำ น้ำ
ตีนโยบรถ
ชนแล้ว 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 ไปทางผู
สู้ห้ามโกงกูเด้อ
นั่งอันนี้ค่าบางอย่าง
มาแอว
อะโก
ห้ามโกงกูเด้อ โอ้ย แอวนะ
กะแอวเด้ดิสะบือ
มันสะบือได้นะ
กะสะบือกะแอว
หัวส่งชูอยู่ใส
หัวส่งมันก็ อ้าว ดึงขึ้นมาใส่กัน
มันขี้โกงฉันเด้อ
ก็พอดีเลยนะ หัวส่งสะดือเลย อีนี่สะเอิบสะดือมึงอยู่ทางโน้มพี่ใด
สูอย่าโกงกูนะ
ใช้สิโกง
กูว่ากูบ่ผ่านแน่นอน
อีน้อง
กระเทยเฒ่าพลาดพี่น้องเต้นขามได้เสย
อีน้อง อีน้อง เร็ว
อย่ามาล่า มึงเอาคือมึงเอาห้อง
มันสิเบิดเวลาแล้ว
เออ
คันฉันผ่านอียือนี่คือฉันชนะเลย ว้าย ชนะแล้ว ฮะ ป้าชูอียือกูคือบ่ผ่านบ่ ตีนกูบ่ยกมนบ่วะ เด้อ เวลากูยื้อกะ คือว่าเถิง สูเอายือกหนีบ่จัก
บ้า
กะเฮาโตเจาะขาบ่ได้นี่
เอาทั้งตับต่ำ แม่นบ่ เขาเย่งบ่
บ่
เขาบ่เย่งบ่
บ่
ปากชู อันนี้บ่
เออ
นี่หยังสูง มันคือสูง
ไปไว้เวลาสิบ่ทันจ้า ค่ำแล้วค่ะ
จะมาแนะฉันยังฉันไม่ได้โกง ไปเลย ไปเลย อำมาลาแบบนี้
จะเข้าระเบิด
สามเทื่อเลยเด้
เข้ามือจับเอาเลย
สามเทื่อเลยเด้
หนึ่ง เบอร์สุดท้าย เบอร์สุดท้ายครับ อนุโลม เฮ้ย ก็เป็นผู้ชนะเลย
บัดนี้
เอายังมีอยู่
โอ้ ก็เต้นคือเก่านี่ไง
มือจับเอา จะข่าวได้ยังว่าก่อนเยงขา
โอ้ย เมื่อยได้
เยง โอ้ย เมื่อย
พี่น้อง กะเทยเฒ่าเล่นหมากยางเจ้าค่ะ
อีกเดือนฉันก็สิชนะ
เออ ก็เห็นอยู่จักสิบ่บอกหยังเนาะ
ฉันสิชนะ และคันฉันชนะตอนนี้แหละก็คือเลิก
เออ กูว่ามึงบ่ทันชนะดอก
หก เจ็ด แปด เก้า ฉันชนะ ซุมเฒ่าแพ้ วิดพื้น วิดพื้น
ตอนเล่นบ่ได้ปะนางกันเนาะ
เอ้า เขาชนะแล้วเขาจะกินอะไรก็ได้
วิดพื้นจักรอบ
10
เจ้ามึงตาย
10 รอบ
ต้องมี
เอาแทงปลาไหลซะ
บ่นะ วิดพื้นโลด แทงปลาไหลปลาหลอด เออ หนึ่ง สอง นั่นเขาก็ได้หนึ่งเด้อ สาม สี่ บ่ได้ห้า หก สามอีกนี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เก้า หก 10 เจ็ด อีกเดียวกัน เจ็ด แปด เก้า 10 เออ จังซี่แหละ คนแพ้ก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ
ได้
สองนางแพ้พี่น้องก็มีบทลงโทษกันนิดหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ย้อนยุคไปอีกจักปีละซู
30 ปี
ตอนนี้ก็ห้อมตายแล้วล่ะค่ะ <laughs> พี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละค่ะ พวกพี่ก็บ่มีหยังเล่นนะคะ ค่ำมืดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบิ่งก็เบิ่ง บ่เบิ่งก็ต้องเบิ่ง เพราะเฮ็ดไปแล้ว ลงไปแล้ว
สิบ่ได้โทรหาหมออันหมอนั่นบ่
หมอแตะมาใส่สโลม
ไปแล้วพี่น้อง
เด้อค่ะ ทำจนอยากตายค่ะ
กะเทยเฒ่าก็เก่งอยู่